เวลา 8:12 นาทีวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ซึ่งเป็นสนามที่ใช้จัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้า ในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ในการนี้ทรงม้าประจำพระองค์ชื่อแซมบ้าคิง เพศผู้อายุ 17 ปี ลงสนามแข่งขันศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซาร์ประเภทบุคคล ในลำดับที่ 9 โดยทรงใช้ test Intermediate 1 ตามที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI กำหนดเป็นแบบทดสอบในการแข่งขัน ซึ่งมีนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยอีก 2 คน ลงแข่งขันประเภทบุคคลประกอบด้วย นางสาวฉันชนกคาร่าลิกแคร์ลงแข่งขันในลำดับที่ 14 และนายสุภสินคงพันธ์ลงแข่งขันในลำดับที่ 20 สำหรับการแข่งขันครั้งนี้มี 12 ประเทศส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรวม 32 คน ได้แก่ไทย ซาอุดีอาระเบีย สิงคโปร์ จีนไทเป สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ ฮ่องกง ญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลี จีน และมาเลเซีย โดยการแข่งขันในวันนี้เป็นการแข่งขันประเภทบุคคลรอบแรก ซึ่งจะคัดเลือกผู้ที่ทำคะแนนดีที่สุด 15 คนแรก เพื่อทำการแข่งขันในวันที่ 28 กันยายน 2566 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนไทยเฝ้า ขอพระราชทานสัมภาษณ์ถึงเกมการแข่งขัน พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม
ก็รู้สึกว่า ทำได้ดีกว่าเมื่อวานค่อนข้างมากนะคะ อาจจะมีแค่ จุดกับจุดเล็กๆน้อยๆกับรายละเอียดนิดหน่อยที่มันต้องเขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นของ ที่เคย train มาคือมันต้องเป๊ะกว่านี้ค่ะ คือเป๊ะแบบไม้บรรทัดแบบขีดเส้นใต้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีทั้ง delay อาจจะมีทั้งก่อน ซึ่ง ก็เดี๋ยวก็ต้องไป train ต่อไป แต่ถือว่า test วันนี้เนี่ยเป็น test ที่ยากกว่าเมื่อวานนะคะ แล้วก็ แต่ก็ชอบทำ test นี้มากกว่าเมื่อวานมากค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน ไหลลื่นได้ดีกว่า จริงๆเนาะ ได้ควรจะได้เยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเอเชียนเกมอะเนาะเขาก็พยายามจะแบบ reduce พวก คะแนนของทุกคนให้ลงเพื่อจะ เพื่อจะต้องตัดให้เหลือ รอบสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ รอบสุดท้ายก็จะเป็นฟรีสไตล์ของ Inter One นะคะ ก็ลองดูค่ะ แต่ว่าก็ เตรียมตัวมาพอดีพอสมควรแล้วค่ะสำหรับนักกีฬาไทยทุกท่านนะคะ ก็ ทำให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็สู้ๆ แล้วก็ เรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย มาถึงเกมที่ค่อนข้างที่ว่า halfway to go to Olympic เนาะ ก็ต้อง เอาให้เต็มที่นะคะเพราะว่า เรามาแล้วเรามาในฐานะนักกีฬาทีมชาติเนี่ย เราก็ต้องโชว์ฝีมือให้ศักยภาพให้ดีที่สุด เพราะว่าในเอเชียนเกมเนี่ยหลาย ๆ ชนิดกีฬาก็เขาก็qualify กัน ก็ต้องเอาให้ดีที่สุดนะคะ ก็สู้ๆ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน